สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้กับท่านทุกท่านฟังนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ how to start a startup นะครับ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ startup ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำว่า startup ก่อนนะครับ startup ก็คือการเริ่มต้นธุรกิจนั่นเอง แต่ว่าความแตกต่างระหว่างธุรกิจ startup กับธุรกิจทั่วๆไปก็คือ ธุรกิจ startup เนี่ยจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจ startup เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่แตกต่างจากการเริ่มต้นธุรกิจทั่วๆไปนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นกันเลย นะครับสำหรับภาพที่ท่านเห็นอยู่ในจอภาพขณะนี้ก็คือเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ How to start a startup ครับซึ่งคนที่ทำอินโฟกราฟิกอันนี้ขึ้นมาคือคุณแอนนาไวทัลนะครับเขาบอกไว้ว่าอย่างไรในอินโฟกราฟิกนี้เขาบอกว่าขั้นตอนที่1นะครับถ้าเกิดท่านต้องการจะสร้างธุรกิจที่เป็น startup เนี่ยท่านจะต้องมองไปในอนาคตนะครับ มองไปในอนาคตเพื่ออะไรนะครับมองไปในอนาคตเพื่อมองหาสิ่งที่ ยังขาดอยู่ นะครับคือในอนาคตเนี่ยความต้องการในอนาคตเนี่ย มันมี product service อะไรที่ยังไม่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วมีความต้องการมหาศาลนะครับ เมื่อเรามองไปในอนาคตแล้วเราเห็นสิ่งที่จะสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น product หรือ service อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมาคือ write it down นะครับ ก็คือเอาสิ่งที่เราเห็นในอนาคต product service ที่น่าจะสร้างขึ้นมาแล้วสร้าง การเติบโตได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็เขียนก็ บ่มเพาะความคิดจนกระทั่งขั้นตอนที่ 4 เราก็สร้างตัว prototype ขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นเมื่อได้ตัว prototype แล้วก็เข้าสู่การนำเสนอ ทำไมเราต้องนำเสนอนำเสนอเพื่อให้ได้ input มานะครับ ยิ่งเราผ่าน บางทีเราคิดเข้าข้างตัวเองว่าไอ้นั่นดีไอ้นี่ดี แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันตรงต่อความต้องการ เราก็ต้องไปถามคนอื่นนะครับก็บอกว่าต้อง show the prototype to 100 people นะครับ ความคิดเห็นจากคนที่มาฟังเราเนี่ยมันก็จะเป็น feedback กลับเข้ามานะครับ feedback กลับมาทำให้เราสามารถพัฒนาตัว product service ไอ้ตัว prototype ตัวนี้นะครับ ให้มันก็บอกว่า iterate on the prototype until it makes sense ก็คือทำให้มันตอนแรกใน make sense ในมุมของคน outside in นะครับ เราจะมาคิดเองเออเองนี่ โดยธรรมชาติแล้วเรามักจะมี bias เข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นการโชว์ 100 people เนี่ยก็จะทำให้เราปรับปรุงพัฒนา product service ที่เราพัฒนาขึ้นมาในรูปของ prototype ให้มัน make sense หรือมันตอบสนองความต้องการได้นะครับ เมื่อเราได้ prototype ที่ผ่านการ วิเคราะห์วิจารณ์จาก คนอย่างน้อย100 คนแล้วนะครับ เราก็เริ่มหาและเริ่มสร้างทีม ก็คือ co-founder เราต้องหาคนมาร่วมกับเรานะครับ เพราะการทำธุรกิจไม่มีทางที่จะทำได้คนเดียว เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องดำเนินการ เราก็หา co-founder เมื่อได้ co-founder นะครับ หรือว่าผู้ร่วมทุนหุ้นส่วนนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่เข้าใจในธุรกิจนี้นะครับ เราก็อาจจะ register ก็คือจดให้เป็นรูปบริษัทเป็นนิติบุคคลนะครับ ต่อจากนั้น ก็มองหา funding นะครับ แล้วก็พัฒนาปรับปรุง service ไปในเวลาเดียวกันนะครับ เมื่อเรามองหา funding นะครับเราก็พัฒนาแล้ว ต่อจากนั้นเราก็ เริ่มปล่อยตัว prototype ที่ผ่านการวิเคราะห์วิจารณ์มา ในระดับหนึ่งแล้ว หรือว่าค่อนข้างชัวร์แล้วว่ามันโอเคนะครับ เมื่อปล่อยไปแล้วเราก็ follow up นะครับ คำว่าปล่อยที่หมายถึงว่าคือการ launch คือการ commercialize ตัว product service นั่นเอง เมื่อเราปล่อยออกไปแล้วนะครับ เราปล่อยตัว product service สู่ตลาดแล้ว เราก็มาติดตามดูว่าเอ้ย ลูกค้ากลับเข้ามาใช้หรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดกลับเข้ามาใช้ นี่เขาเขียนว่า yes they are coming back เราสามารถที่จะมีลูกค้าได้ถึง 1,000 คนหรือไม่ นะครับ เมื่อมีลูกค้าถึง 1,000 คนหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดได้ เราต้องทำให้มันโตประมาณ 5%ต่อสัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันโตได้ประมาณ 5%ต่อสัปดาห์เนี่ย ภายใน 4 ปี นะครับ มันจะทำให้ท่านมีลูกค้า ถึง 25 ล้าน คนนะครับ หรือว่า 2.5 million user นั่นหมายถึงว่าท่านก็จะเป็นธุรกิจ startup ที่สำเร็จนะครับ ในกรณีตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่า no they come and left หมายความว่า product service ท่านอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ก็ เขาบอกว่าให้ keep launch again ก็คือต้องทำไอเนี้ยทำซ้ำๆซ้ำๆทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ธุรกิจที่ท่านเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยอย่างเช่น A B A BNB นะครับ กว่าเขาจะประสบผลสำเร็จใช้เวลาถึง 3 ครั้งนะครับ กว่าที่จะเป็นธุรกิจระดับโลกได้นะครับ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอื่นๆก็เช่นเดียวกัน เราอาจจะเห็นภาพสวยหรูเมื่อหลังจากที่เขาเป็น startup ที่ประสบผลสำเร็จแล้ว แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จนั้นอาจจะผ่านความลำบากอุปสรรคอะไรต่างๆ มานับ 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งหรือ 10 ครั้ง เพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ใน อินโฟกราฟิกนี้ก็คือเป็น pattern นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะทำธุรกิจ startup ถ้าเกิดท่านสามารถทำได้ตามที่อินโฟกราฟิกนี้โชว์ก็ จะเป็นสัญญาณ ชี้ว่าธุรกิจท่านจะสามารถเป็น startup ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมดร.หนุ่ยก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ